อาจารย์คะอีกไม่นานไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วัน
ครับ
เอาเป็นว่าในเรื่องของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตอนนี้เขาก็สั่นๆคลอนๆอยู่นะจากเหตุในเรื่องของ
ครับ 40 สวนะ
40 สวใช่
ครับ
ท่านอาจารย์มองว่ายังไงเพราะเขาบอกว่าปลายทางอาจจะต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่ก็ได้
ครับ มันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย40
ค่ะ
สวเขาเข้าชื่อ
อืม
โดยอาศัยมาตรา 82 ในรัฐธรรมนูญนะไปยังประธานสภาของตนเองในกรณีนี้คือประธานวุฒิสภา
ค่ะ อืม
ประธานวุฒิสภาก็ทำหน้าที่ได้แค่บุรุษไปรษณีย์นะเหมือนตอนที่เขายื่นเรื่องของ
อืม ค่ะ
สสถือครองหุ้นสื่อประธานสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นบุรุษไปรษณีย์คือต้องส่งไปศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะคราวนี้พอส่งไปศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องพิจารณาวินิจฉัยว่า
อืม
จะรับคำร้องหรือไม่
ค่ะ
ถ้าศาลรับนะครับก็ต้องดูต่อว่าศาลจะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไหม
อืม
นะถ้าหยุดใครหยุดท่านนายกหยุดคุณพิชิต
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นประเด็นที่ต้องดูรายละเอียดกันต่อนะซึ่งต้องบอกว่าโอกาสก็
อืม
50-50 นะเพราะว่าถ้าเทียบเคียงในสมัยพลเอกประยุทธ์นะตอนนั้นเรื่องนายก
ค่ะ
8 ปี
อืม
ก็มีการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะไปประมาณ
ค่ะ
1 เดือนนะครับในเวลานั้นนะแต่ถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่เขาก็มีกลไกที่รองรับ
ค่ะ อืม อืม
นะในเวลานั้นพลเอกประยุทธ์ก็คือรองนายกเบอร์ 1พลเอกประวิตรขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทน
ขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทน ค่ะ
ในครั้งนี้เขาก็มีเหมือนกันครับมีคำสั่งสำนักนายกที่ตั้งไว้หมดแล้วถ้านายกปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้รองคนไหนไล่เรียงลำดับ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งก็เข้าใจจะเป็นคุณภูมิธรรมครับ
ภูมิธรรมอืมค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ยในแง่การบริหารราชการแผ่นดินไม่มีปัญหาหรอก
อืม
นะครับแต่ว่าโอกาสที่นายกจะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือคุณพิชิตถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ต้องบอก
ค่ะ
50-50
ค่ะ
ครับ
มีคนมองถึงขนาดว่าถ้าท่านนายกไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วไปทั้งคณะรัฐมนตรีนะคะอาจารย์
ครับ แน่นอนคือถ้าสุดท้ายศาลวินิจฉัยว่านายกต้องพ้นหมดอยู่แล้วครับอันนั้นคือหลักการปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลานายกลาออกนายกพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปด้วยอยู่แล้ว
อืม
ก็ต้องไปเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่เพราะสภาผู้แทนราษฎรยังอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วการเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ครั้งนี้สวไม่เกี่ยวนะ
ไม่ได้เพราะหมดวาระแล้ว
หมดวาระไปแล้วอำนาจตามมาตรา
ค่ะ
212 ซึ่งเป็นบทเฉพาะกาลก็หมดไปด้วยเพราะเลือกกันในสภาผู้แทนราษฎรแต่ประเด็นคือมันจะเกิดเรื่องการสลับขั้วย้ายขั้วการต่อรองข้ามขั้วจะเกิดอะไรแบบนั้นอีกเหมือนเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่อาจจะทำให้กระทบต่อเสรีภาพทางการเมือง
อืม
และเสรีภาพทางการเมืองก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราก็คงไม่อยากจะเห็นหรอกเพราะว่า
อืม
สุดท้ายมันทำให้บ้านเมืองที่ตอนนี้กำลังเดินไปได้
ค่ะ
ก็จะต้องเกิดประเด็นปัญหาอะไรกันขึ้นมาอีก นะเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องดูนะว่าสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะแต่ในแง่ของสวเนี่ยเขาอาจจะทำได้ตามกฎหมายนะครับแต่ผมคิดว่าในแง่ความเหมาะสมเนี่ยไม่ควรละเพราะว่าสวชุดนี้หมดวาระและตอนนี้เป็นสวรักษาการ
อืม อืม ค่ะ
ควรจะทำในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ
อืม
และในขณะเดียวกันให้เป็นเรื่องของสสเขาตรวจสอบไป
ค่ะ
นะเพราะสสคือสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชน
อืม
นะให้เขาตรวจสอบไปกับฝ่ายบริหารก็ว่าไป
ค่ะ
ครับ
ที่ต้องโยงมาเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันจะเกี่ยวพันกับสิ่งที่ท่านอาจารย์ทำอยู่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันจะสะดุดไหมในเรื่องของร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ยแหละ
ครับ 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 ไม่สะดุดเพราะร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ
เออ ที่เขาลันกันไป
ตราบใดที่สภาผู้แทนราษฎรยังอยู่
ค่ะ
อันนี้ก็รันต่อได้
ค่ะ
จะสะดุดเมื่อมีการยุบสภาผู้แทนราษฎร
เท่านั้นแหละ
เท่านั้นแหละกฎหมายทั้งหมดตกไปครับก็ต้องไปรอสภาชุดหน้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์ดูแล้วเนี่ยมันจะเดินไปถึงอันนั้นไหมปลายทาง
ครับไม่ถึง
มีความไหมไม่ถึงนะโอ้
ผมว่าไม่ถึง ผมว่าไม่ถึง
อันนี้หมกอีกใบค่ะอาจารย์อันนี้ในฐานะการวิเคราะห์การเมือง
ครับ ในฐานะนักวิชาการครับไม่ถึงผมว่าอย่างมากที่สุดคือเลือกนายกใหม่
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ไม่น่าจะถึงการยุบสภา
อืมทุกอย่างก็คือยังดำเนินได้เหมือนเดิมแค่อาจจะเปลี่ยนคนเปลี่ยนบุคลากรอะไรก็ว่าไป
ครับ ใช่ครับใช่ครับ อันนั้นคือแบบที่สุดจริงๆนะแต่ถ้าไม่ที่สุดท่านนายกมีพยานหลักฐานนะมีข้อกฎหมายมีต่างๆไปชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อืม ก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่เดิมได้
อาจจะ ศาลไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือศาลอาจจะไม่รับคำร้องหรือศาลอาจจะรับคำร้องแต่ว่าวินิจฉัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าไม่เข้าข้อ คุณสมบัติก็ได้
โอ้ การเมืองบ้านเรานะคะอาจารย์ตอนนี้จับตากันเป็นวันนะ
ครับ ครับใช่
จริงแบบว่าไม่สามารถวิเคราะห์อะไรได้ยาวๆเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับใช่ก็มันเป็นการเมืองในสถานการณ์ที่มันพลิกไปพลิกมานะอยู่ได้โดยตลอดนั่นเอง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
คิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้เสถียรภาพจะบังเกิดไหมคะอาจารย์
นี่คือปัญหาใหญ่เพราะว่าสุดท้ายถ้าเสถียรภาพทางการเมืองไม่มี
อ๋อ ค่ะ
นะสังคมก็เกิดคำถาม
อืม
นะแล้วก็เศรษฐกิจครับสุดท้าย
ค่ะ
วนมาสู่พี่น้องประชาชน
อื
นะที่จะมีปัญหาในเรื่องของ
ม
เศรษฐกิจมีปัญหาในเรื่องของโอกาสต่างๆนะครับที่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายอย่างมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกอย่างที่เราต้องการแต่ว่ามันก็ยังอยู่ภายใต้กลไกของการเลือกตั้งอยู่ภายใต้กลไกของประชาธิปไตยที่ทุกอย่างมันก็ขับเคลื่อนเดินหน้าไปได้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับมีการตรวจสอบมีการวิพากษ์วิจารณ์กันบ้างมีการเห็นด้วยเห็นต่างอะไรกันบ้างก็ว่าไปแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเสรีภาพทางการเมืองตรงนี้มีปัญหา
อืม ค่ะ อืม
สุดท้าย มันส่งผลกระทบเศรษฐกิจแล้วสุดท้ายก็ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ
ค่ะ อยู่ดี
ใช่ครับ
ค่ะคือตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้เดินหน้าไปได้เถอะเพราะว่ารอบๆข้างเราเขาก็เดินไปได้ไปไกลพอสมควรแล้ว
ครับ ใช่ใช่ถูกต้อง ครับ ใช่ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะสุดท้ายอาจารย์ฝากกับประชาชนหน่อยค่ะเขาจะได้เข้าใจในเรื่องของสิ่งที่อาจารย์ดำเนินการแล้วก็หลายๆคนที่ทำอยู่โดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมค่ะอาจารย์
ครับ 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 ต้องเรียนว่ากฎหมายนิรโทษกรรมนะครับเป็นหนึ่งในกลไกที่จะช่วยให้สังคมเรานั้นไปสู่เรื่องของความปรองดองสมานฉันท์ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเรื่องของการพูดคุยการเห็นอกเห็นใจการให้อภัยแล้วก็เรื่องการสร้างความเข้าใจร่วมกันยังเป็นกลไกที่สำคัญมากกว่าแล้ววันนี้ถ้าเราอยากจะให้สังคมออกจากความขัดแย้งนะครับผมว่าเรื่องความเห็นต่างเรื่องของสิ่งที่เราแบ่งขั้วทางการเมืองอันนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่หรอกครับ
ค่ะ อืม
นะเป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตย
ค่ะ
แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือเราปิดกั้นกดทับหรือใช้ความรุนแรงนะฮะในลักษณะต่างๆนะครับจะเป็นวาทกรรมความเกลียดชังจะเป็นการใช้ความรุนแรงทางกายภาพอะไรก็ตามแต่ นะกับเพื่อนร่วมชาติของเราด้วยกัน อันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดคุยกันด้วยกลไกด้วยเหตุด้วยผลนะครับด้วยพื้นที่ที่สามารถจะมีสันติวิธีกันได้
อืม
อันนี้คือทางออกนะจากความขัดแย้งอย่างแท้จริงครับ
ค่ะถ้าอย่างฉายภาพในอดีตนะคะอาจารย์บอกแล้วนะคะย้อนถึง20ปีนะ
ครับ ใช่ครับ
มีคดีเกี่ยวพันกว่า3ล้านมีคนที่เกี่ยวข้องด้วยนับหมื่นนะคะ
ใช่ ครับ
ดังนั้นไม่ควรที่จะสร้างเงื่อนไขไม่ควรจะสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ค่ะถึงเวลาแล้วนะคุณผู้ชม
ใช่ ครับ ใช่ ใช่
ที่เราควรจะต้องทำให้ระบบประเทศไทยระบบการเมืองของเรามันพัฒนาไปมากกว่านี้อืม
ครับ หันหน้ามาพูดคุย หันหน้ามาพูดคุย
ค่ะ
จะทั้งในสภา
อืม
นอกสภาในสังคมอะไรต่างๆก็ตาม
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะคือท่านอาจารย์ยุทธพรนะคะทั้งในเรื่องของร่างกฎหมายทศกรรมก็ดีทั้งในเรื่องของการเมืองที่มีการวิเคราะห์กันในอนาคตก็ดีค่ะวันนี้ห้องข่าวไทยโพสต์นะคะได้รับความรู้มากๆเลยกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะค่ะ
ครับ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
แล้วมีความคืบหน้านะคะจะมาเรียนถามขอความรู้ท่านอาจารย์ใหม่ค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
ค่ะ